ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เงียบทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบภายในภัตตาคารสวรรค์อมตะเงียบสงัดจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงเข็มหล่นนี่มันทุกคนจากตำหนักขุนพลดาบและกลุ่มสัตว์ป่าคลั่งที่ยังมีชีวิตอยู่ล้วนตกตะลึงสามพี่น้องแห่งตระกูลซูผู้โด่งดังได้ตายไปแล้วซูเปาที่เป็นน้องเล็กที่เอาชนะทั้งเมิ่งหยูและซือหยูเขาทำความเสียหายได้อย่างรุนแรงจากการต่อยทั้งสองครั้งอย่างไรก็ตามเขายังเป็นคนแรกที่ถูกฆ่าตายด้วยกระบวนท่าเดียวต่อไปก็พี่ใหญ่ซูหลงเขานั้นมีชื่ออยู่ในทำเนียบมังกรปฐพี การปลดปล่อยพลังของเขาได้ทำให้ทุกคนหวาดกลัว อย่างไรก็ตามเขาถูกฆ่าตายในกระบวนท่าเดียว สำหรับพี่คนรองอย่างซูฮูเขาไม่ได้ทำอะไรเลยจนกระทั่งถูกฆ่าในกระบวนท่าเดียวสามพี่น้องตระกูลซูถูกฆ่าด้วยการเคลื่อนไหวแค่เพียงสามครั้ง แค่หนึ่งการเคลื่อนไหวสำหรับพวกเขา ไม่มีที่ว่างสำหรับการดิ้นรนนี่เป็นความแข็งแกร่งแบบใดกัน น่ากลัว น่าสะพรึงกลัวทุกคนมองไปที่นักดาบที่สวมชุดคลุมสีดำอย่างระแวดระวัง มันเป็นนักดาบที่ฆ่าสามพี่น้องภายในเสี้ยวนาที นักดาบเดินเข้าไปยังทิศทางของผู้คนจากตำหนักขุนพลดาบ ในขณะนั้นทุกคนจากตำหนักขุนพลดาบพลันกลั้นหายใจ ทั้งเมิ่งหยูและซือหยูก็สั่นไหวเล็กน้อย ทุกคนเข้าใจว่านักดาบชุดคลุมสีดำฆ่าสามพี่น้องตระกูลซูได้อย่างง่ายดาย เขาก็ฆ่าทุกคนในทีนี้ได้อย่างง่ายดายเช่นกัน นักดาบชุดคลุมดำเดินช้าๆเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะโจมตีใครเขาเดินไปที่บันไดซึ่งมันต้องผ่านเจียงเมิ่งเอ๋อ มันยังคงมีความหวาดกลัวในจิตใจของนาง เมื่อนักดาบผ่านไปและไม่โจมตีแต่อย่างใดนางก็รู้สึกโล่งใจ แต่แล้วนางก็สังเกตเห็นดาบยาวที่เขาถืออยู่ นั่นมัน เจียงเมิ่งเอ๋อตัวเกร็งในทันที นางฝึกดาบยาวเล่มนั้นเป็นเวลาสองเดือน ดังนั้นนางจึงคุ้นเคยกับมัน ดาบสะบั้นชีพมันคือดาบสะบั้นชีพ เจียงเมิ่งเอ๋อจดจำได้ในทันที นางตะโกนตอบ เจียงวู่เฉิงเจ้าคือเจียงวู่เฉิง นักดาบที่กำลังก้าวลงบันไดได้หยุดอย่างกระทันหัน แต่มันก็เพียงชั่วครู่เดียวจากนั้นเขาก็เดินต่อไป เจียงวู่เฉิง เจียงเมิ่งเอ๋อตะโกนและกำมือแน่น เมิ่งเอ๋อเจ้าพูดเรื่องไรอ่ะนะ เจียงซินไหงตะโกนขึ้นอย่างกระทันหัน เจียงวู่เฉิงเสียชีวิตเมื่อสามปีก่อน เขาจะอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ท่านประมุขเจียงเมิ่งเอ๋อมองเจียงซินหงอย่างประหลาดอย่างไรก็ตามเจียงซินก็กระพริบตาให้นางเจียงเมิ่งเอ๋อขมวดคิ้วและเรียกสติกลับคืนมาอาจจะเจ้าต้องผิดพลาดอย่างแน่นอนเจียงซินหงพูดเสียงเบา ทำความสะอาดซากของสามพี่น้องตระกูลซูซะตราบใดที่พวกเขาตายพวกเราไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับกลุ่มสัตว์ป่าคลั่งอีกสำหรับพวกเจ้าเจียงซินหงจ้องมองไปที่นักรบของกลุ่มสัตว์ป่าคลั่งอย่างดุร้ายท่านประมุขได้โปรดเมตตาเราจะยุบกลุ่มสัตว์ป่าคลั่งในทันทีท่านประมุขพวกเราขอร้องโปรดเมตตานักรบที่เพิ่งทะลวงเข้าสู่ขั้นอาณาแก่นทองคำแรกเริ่มขอร้องทันทีไร้สาระที่จะขอความเมตตาจากข้าเจียงซินหงกล่าวหลังจากนั้นเขาก็หัวเราะและตามด้วยโจมตีในทันที หลังจากนั้นครู่หนึ่งนักรบทั้งหมดก็ถูกฆ่าตายในทันที ต่อจากนั้นผู้คนจากตำหนักขุนพลดาบก็ทำความสะอาดทันทีในเวลานั้นเจียงซินไหงดึงเจียงเมิ่งเอ๋อออกไปข้างนอกและถามนางด้วยน้ำเสียงที่เบาว่าเมิ่งเอ๋อเจ้าแน่ใจหรือว่านักดาบคนนั้นคือเจียงวู่เฉิงใบหน้าของเขาถูกซ่อนไว้ใต้หมวกดังนั้นข้าจึงไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เจียงเมิ่งเอ๋อส่ายหัวและพูดต่อ แต่ข้าจำดาบถือเขาถือว่าได้ มันเหมือนกับดาบสะบั้นชีพที่ข้าเคยใช้ฝึกถึงสองเดือนยิ่งกว่านั้นข้ายังรู้สึกถึงความคุ้นเคยจากรูปร่างของเขา นักดาบชุดคลุมดำนั่นข้าค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเขาคือเจียงวู่เฉิง เขาคือเจียงวู่เฉิงแน่นอน ดาบสะบั้นชีพและรูปร่างของเขาเป็นหลักฐานได้เป็นอย่างดีเจียงวู่เฉิงจะพกดาบสะบั้นชีพอยู่ตลอดเวลาและรูปร่างที่คุ้นเคยของเขา นอกจากนี้เขายังช่วยเราในวิกฤตกลุ่มสัตว์ป่าคลั่งครั้งนี้ เจียงซินหงายยิ้มและพูดผู้ชายคนนี้หายตัวไปเป็นเวลาสามปีและกลับมาในที่สุดแต่เขาแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร เจียงเมิ่งเอ๋อดูประหลาดใจเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหน ผู้เชี่ยวชาญอย่างสุหลงที่อยู่ในอันดับทำเนียบมังกรปฐพีเขายังถูกเจียงวู่เฉิงฆ่าด้วยกระบวนท่าเดียวเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวพลังของเขาน่าเหลือเชื่อขนาดนี้ได้อย่างไร แม้กระทั่งพี่ใหญ่ของนางหลิงเฟิงที่นางคิดว่าเป็นคนที่เก่งที่สุดสำหรับนางก็ไม่น่าที่จะฆ่าซูหลงได้ในกระบวนท่าเดียว นางกลับมาด้วยความมั่นใจที่จะสู้กับเจียงวู่เฉิงและลบความอัปยศเมื่อสามปีก่อน อย่างไรก็ตามช่องว่างระหว่างพวกเขานั้นกว้างขึ้นเรื่อยๆนั่นทำให้นางเกือบที่จะหมดหวัง ตอนนี้มันเป็นแค่เรื่องตกลง ไอ้บัดซบนั่นเขาจะก้าวหน้าขนาดนี้ได้อย่างไร มันยากสำหรับเจียงเมิ่งเอ๋อที่จะยอมรับความจริง แต่ทางเลือกเดียวของนางคือต้องเชื่อมัน เจียงวู่เฉิงออกจากสวรรค์อมตะและเดินออกไปที่ถนน แต่เขาอดไม่ได้ที่จะเหลียวไปมองข้างหลังจากนั้นเขาสั่นศีรษะของเขาเบาๆ แม้ว่าข้าจะซ่อนใบหน้าของข้าและพยายามเปลี่ยนเสียง แต่เจียงเมิ่งเอ๋อก็ยังจำข้าได้ เป็นเพราะดาบสะบั้นชีพนางถึงจำข้าได้ เจียงวู่เฉิงไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะได้รับการยอมรับแต่เขาก็ไม่ต้องการที่จะอยู่ข้างหลังและพูดคุยกับพวกเขา ถ้าเขากลับไปที่ตำหนักขุนพลดาบด้วยตัวตนที่แท้จริงของเขา มันจะเป็นหายนะสำหรับตำหนักขุนพลดาบเหมือนตอนที่เกิดขึ้นเมื่อสามปีก่อนหรือแย่กว่านั้น อย่างไรก็ตามตำหนักขุนพลดาบยังอยู่ในสถานการณ์ที่ดีและศาลาดาบยังคงอยู่ที่นั่น อย่างนั้นก็ดี เจียงวู่เฉิงยิ้มเล็กน้อยตอนนี้เขาสั่งเห็นว่ามีผู้เชี่ยวชาญบางคนติดตามเจียงซินไหงเป็นคนจากศาลาดาบ เนื่องจากพวกเขามีเครื่องหมายของศาลาอยู่ที่เสื้อ นั้นแสดงให้เห็นว่ายังมีศาลาดาบอยู่ในตำหนักขุนพลดาบ เจียงวู่เฉิงพักที่นี่อีกหนึ่งวัน เขาจะรู้สึกไม่สบายใจหากสามพี่น้องตระกูลซูไม่ตายและกลุ่มสัตว์ป่าคลั่งกูทำลายโดยสิ้นเชิง หลังจากนั้นเขาไปที่ลานนักสู้เพื่อไปหาไปชง เจียงวู่เฉิงรู้สึกขอบคุณไปเฉงไม่ใช่เพียงแค่ไปชงช่วยเขาเมื่อตอนเขายังเด็กไปชงยังช่วยเขาจากนักฆ่าของหอคอยขนนกโลหิตเมื่อสามปีก่อน อย่างไรก็ตามเจียงวู่เฉิงรู้สึกเป็นหนี้อย่างมาก อย่างไรก็ตามมันน่าเสียดายที่เจียงวู่เฉิงไม่สามารถพบกับไปเฉงได้ที่ลานนักสู้ ได้มีการกล่าวว่าไปฉงได้ออกจากเมืองปาชุยเมื่อสามปีก่อนและไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเจียงวู่เฉิงไม่สามารถทำอะไรได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาจากไปทันทีในคืนนั้นหลังจากพักผ่อนอย่างมั่นใจเกี่ยวกับตำหนักขุนพลดาบ เขากำลังจะไปแก้แค้นหอคอยขนนกโลหิตวันที่ข้ากลับมาคือวันที่พวกเจ้าต้องตาย ตอนนี้เขากลับมาแล้ว ในวังสาขาย่อยสาขาหนึ่งในแคว้นเทียนหยาน เจียงวู่เฉิงยังคงสวมชุดสีดำและหมวกไผ่ เขาเดินตรงมาที่เคาน์เตอร์และหยิบตราของเขาออกมา ท่านได้โปรดตามข้ามา หลังจากที่สตรีที่ผมสีฟ้าเห็นตราสัญลักษณ์นางจึงพาเจียงวู่เฉิงเข้าไปในห้องส่วนตัว นำข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับหอคอยขนนกโลหิตมาให้ข้ารวมถึงฐานที่มั่นของหอคอยขนนกโลหิตในแคว้นเทียนหยานและจำนวนผู้เชี่ยวชาญและความแข็งแกร่งของฐานที่มั่นเหล่านั้น นอกจากนี้นำใบรายชื่อทั้งหมดของทำเนียบมังกรปฐพีมาให้ข้าด้วย เจียงวู่เฉิงกล่าว รายชื่อทำเนียบมังกรปฐพีนั้นได้รับการตรวจสอบใหม่ทุกปี และสองปีที่ผ่านมารายชื่อควรจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก รับทราบเจ้าคะ สตรีผมสีฟ้าพอยักหน้าและพูดในไม่ช้านางก็ให้ข้อมูลจำนวนมากแก่เจียงวู่เฉิงเจียงวู่เฉิงอ่านอย่างระมัดระวัง โฮ่เป็นเหมือนที่ข้าคิดไว้หอคอยขนนกโลหิตได้รับการแก้แค้นอย่างรุนแรงหลังจากการต่อสู้ที่ทะเลสาบจันกระจ่าง เจียงวู่เฉิงยิ้มเล็กน้อยเมื่อเห็นข้อมูลตรงหน้าเมื่อวังมังกรได้ยินเรื่องการเสียชีวิตของเจ้า เจ้าวังทั้งสองคนของวังมังกรพร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญชั้นนำมากมายได้ทำการโจมตีหอคอยขนนกโลหิตอย่างเต็มรูปแบบฐานที่มั่นหลายแห่งของหอคอยขนนกโลหิตในราชวงศ์เทียนซ่งได้ประสบพบเจอกับความเดือดร้อนจากการนองเลือดและมีผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากที่ถูกฆ่าตายซึ่งเรื่องนี้เป็นหนึ่งในความพ่ายแพ้ที่หอคอยขนนกโลหิตได้รับแต่มันกินเวลาเพียงสองเดือนและก็จบลงทันที หอคอยขนนกโลหิตต้องตกอยู่ในอันตรายอย่างไม่ต้องสงสัย พวกมันกำลังจะถูกทำลายลงแต่ทำไมทุกอย่างถึงหยุดเจียงวู่เฉิงไม่เข้าใจ หากไม่มีเหตุผลที่พิเศษใดๆพวกเขาคงไม่หยุดอย่างง่ายดาย ดูเหมือนว่าเบื้องหลังของหอคอยขนนกโลหิตนั้นไม่ง่ายอย่างที่คิด เจียงวู่เฉิงคิด จากนั้นเขาก็ดูข้อมูลอื่นๆมันเกี่ยวกับการกระจายฐานที่มั่นของหอคอยขนนกโลหิตในแคว้นเทียนหยางและความแข็งแกร่งของพวกมัน มันบ่งบอกว่าความแข็งแกร่งของพวกมันนั้นอ่อนแอลงอย่างมาก เพราะเมื่อสองปีก่อนได้มีการนองเลือดเกิดขึ้นตอนนี้พวกเขาระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิมและฐานที่มั่นของพวกเขาก็ตั้งอยู่ในสถานที่ง่ายต่อการปิดบัง แม้แต่วังมังกรก็หาฐานที่มั่นของพวกมันได้แค่สามแห่งในแคว้นเทียนหยานมันสร้างความประหลาดใจเจียงวู่เฉิงอย่างมาก เป็นที่ทราบกันดีว่าแคว้นเทียนหยานนั้นคือสถานที่สำคัญของหอคอยขนนกโลหิตอย่างไรก็ตามพวกเขามีผู้บัญชาการถึงหนึ่งร้อยแปดคนในแคว้นเทียนหยานแล้วเขาจะมีฐานที่มั่นสามที่ได้อย่างไร อย่างน้อยต้องมีถึงสิบสองแห่ง แต่ฐานที่มั่นของพวกเขานั้นเงียบสงบ แม้ในฐานะที่ดีที่สุดในการรวบรวมข้อมูลในราชวงศ์เทียนซ่งวังมังกรทองสามารถค้นหาฐานที่มั่นของพวกเขาได้เพียงสามแห่งเท่านั้น ในสามแห่งนั้นสองแห่งนั้นมีขนาดเล็กมีเฉพาะที่สุดท้ายเท่านั้นที่สำคัญ ป้อมปราการสายน้ำ เจียงวู่เฉิงกระพริบตา ป้อมปราการสายน้ำตั้งอยู่ในเขตบัญชาการของแคว้นเทียนหยาน มีนักฆ่าที่สวมหน้ากากทองทองแดงและหน้ากากเงินเป็นจำนวนมาก สิ่งสำคัญที่สุดคือมีนักฆ่าที่สวมหน้ากากสีม่วงสองคนและหัวหน้าหน่วยข่าวกรองอยู่ในนั้นในขณะที่ฐานที่มั่นขนาดเล็กทั้งสองแห่งนี้มีเพียงนักฆ่าหน้ากากทองเพียงสองคน เจียงวู่เฉิงเมินเฉยต่อพวกเขาอย่างสมบูรณ์ หอคอยขนนกโลหิตได้สร้างระบบที่ดีขึ้นมา ถ้าข้าลงมือหอคอยขนนกโลหิตจะรู้ในทันทีมันเป็นไม่ได้ที่จะมีโอกาสครั้งที่สองในการลงมือ ดังนั้นการลงมือต้องรวดเร็วและไม่หยุดยั้ง มันถึงจะสร้างความสูญเสียได้อย่างยิ่งใหญ่ ดวงตาของเจียงวู่เฉิงเย็นชาการสูญเสียนักฆ่าหน้ากากทองนั้นไม่นับเป็นอะไรสำหรับหอคอยขนนกโลหิต พวกเขาเป็นถึงสามขุมกำลังที่ยวงใหญ่ที่สุดในราชวงศ์เทียนซ่ง อย่างไรก็ตามมันจะแตกต่างหากเขาสูญเสียนักฆ่าหน้ากากม่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการต่อสู้เมื่อสองปีก่อน หอคอยขนนกโลหิตต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างมหาศาล แต่หากเป็นนักฆ่าหน้ากากม่วงย่อมมีมูลค่ามหาศาลยิ่งกว่า นักฆ่าหน้ากากม่วงสองคนนี้อยู่ในขั้นอาณาระเบิดหยินหยาง แต่เป็นเพียงระเบิดหยินหยางขั้นแรกเริ่มเท่านั้น เขามีความคล้ายคลึงกับนักฆ่าหน้ากากม่วงที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส แม้แต่มือขวาของเขาก็ถูกฆ่าทำให้พิการในตอนที่อยู่ใกล้กับทะเลสาบจันทร์กระจ่างเมื่อสองปีที่แล้วมันเป็นไปได้ที่จะฆ่าพวกเขาทั้งคู่ เจียงวู่เฉิงคิด ความแข็งแกร่งของนักฆ่าที่อยู่ในระดับเดียวกันนั้นอาจจะแตกต่างกันไป บางคนแข็งแกร่งบางคนอ่อนแอนักฆ่าหน้ากากม่วงสองคนในป้อมปราการนั้นอ่อนแอ เมื่อสองปีที่แล้วเจียงวู่เฉิงได้ทำร้ายนักฆ่าหน้ากากม่วงจนบาดเจ็บสาหัสและเกือบตายด้วยทักษะลับผลาญวิญญาณของเขา แต่ตอนนี้แม้ว่าเขาจะไม่ใช้มัน เขาก็มั่นใจว่าเขาสามารถฆ่ามันได้ด้วยความเข้าใจในแก่นแท้แห่งดาบ ข้าจะยึดป้อมปราการสายน้ำ เจียงวู่เฉิงตัดสินใจ แน่นอนว่าเหตุผลที่เขาตั้งเป้าไว้ที่ป้อมปราการสายน้ำไม่ใช่เพียงเพราะนักฆ่าหน้ากากม่วงสองคนนี้ แต่เป็นเพราะผู้ชายอีกคนเขาเป็นคนที่รับหน้าที่หน่วยข่าวกรองของที่แห่งนั้น ชื่อของเขาคือเท่าหญิง เจียงวู่เฉิงจะไม่มีวันลืมเขาสามปีที่ผ่านมานักฆ่าบางกลุ่มไล่ล่าเขาจากตำหนักขุนพลดาบและผู้นำของพวกเขาคือเท่าหญิง ยิ่งกว่านั้นเขาคือผู้ที่วางยาพิษกร่อนหัวใจซึ่งทรมานป้าของเขามาหลายปี ป้าของเขาถูกจับได้โดยเท่าหญิงและเขาไม่รู้ว่าป้าของเขาเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ เท่าหญิงไอ้แก่บัดซบดวงตาของเจียงวู่เฉิงนั้นเย็นชา จากนั้นเขาก็เรียกสตรีที่มีผมสีฟ้าและบอกเตรียมกริฟฟินและบางสิ่งที่พิเศษให้แก่ข้า รอยแยกขนาดใหญ่ในป้อมปราการสายน้ำ มันเป็นรอยแยกขนาดใหญ่ในเทือกเขา ตามปกติจะไม่มีใครผ่านมาที่แห่งนี้ ภายในป่าทึบที่ใจกลางรอยแยกนั้นเป็นลานกว้าง มันเป็นฐานที่มั่นของหอคอยขนนกโลหิตป้อมปราการสาบน้ำซึ่งเป็นสถานที่ที่สำคัญสำหรับองค์กรนักฆ่าชั้นนำในราชวงศ์เทียนซ่ง เจียงวู่เฉิงยืนอยู่บนรอยแยกของด้วยความสงบนิ่ง เมื่อมองไปดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชาหอคอยขนนกโลหิตมีมาตรการความปลอดภัยในการเข้าสู่ภายในอย่างสูง นักฆ่าจากหอคอยขนนกโลหิตจะมีรหัสลับและต้องบอกรหัสลับถึงจะเข้าไปได้รหัสลับจะเปลี่ยนไปทุกวันนอกจากนั้นนักฆ่าทั้งหมดยังได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ทางเดียวที่จะเขาไปได้คือฆ่าพวกเขา เจตนาฆ่าฟันที่สามารถเห็นได้ชัดแผ่กระจายออกมาจากร่างกายของเขาในเวลานี้ฟ้าร้องเสียงดังกึกก้องอยู่เหนือความว่างเปล่าและท้องฟ้าก็มืดมิดจากนั้นฝนก็ตกหนักในวินาทีต่อมาฝนตกฝ่ามือของเขายื่นออกไปเจียงวู่เฉิงรู้สึกถึงฝนที่หลังมือของเขาเนื่องจากสภาพอากาศที่เอื้ออำนวย ข้าขอสนุกกับการแข่งข้าท่ามกลางสายฝน เจียงวู่เฉิงคว้าดาบของเขาและเดินตรงไปที่ลานขนาดใหญ่ในใจกลางของรอยแยก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ